กว่าจะลงได้คุณชาย สุดมาก
ไหนจ้ะ
รอคุณชายอยู่คนเดียวเนี่ย
ไป
ที่นี่ที่ไหนคุณชาย
วัดพงสุนันท์
อืม ข้างหน้าอยู่ทางนี้ไหมอ่ะ
ไหนคือข้างหน้า
ไม่รู้ดูป้ายดิ ไปทางนี้อ่ะไปทางนี้
ไปต้อนรับไปนี่แหละ
อุ้ยมีเต่าด้วยอ่ะ
โอ้เต่ายักษ์
เต่าทอง
นี่ไง
ใหญ่มากเลยอ่ะ
เข้าไปในโบสถ์ก่อนไหม
อุ้ยเจดีย์สวยงามมาก
เข้านี่ก่อนไหม
อะไรจ๊ะ ไปจ้ะไหว้พระก่อน คุณชายต้องไปขึ้นข้างหน้าจ้ะ <laughs> คุณชายชอบแบบ อะไรนะ
ลัดเลาะ
ลัดล้อตลอด
วัดพงษ์สุนันท์ จุดเด่นของวัดจะมีพระนอนสีทองอร่ามอยู่ริมกำแพง ประดิษฐานอยู่ใกล้กับซุ้มประตูมงคล สิบเก้า ยอด
พระพุทธไสยาสน์พระนอน ประตูเข้าทางนี้จ้ะคุณชายพาเลยตลอดเลย
ไปครับ เข้าไปกราบพระกันครับผม ภายในพระอุโบสถจะประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัย ชื่อว่าพระเจ้าแสนสุข อายุมากกว่า ห้าร้อยหกสิบแปด ปี นอกจากนี้ยังมีเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พระพุทธรูปเก่าแก่ รวมไปถึงวิหารแก้วองค์พระธาตุเจดีย์ หนึ่งร้อยแปด ยอด
อ๋อวัดหลวง
ใกล้กับวัดพงสุนันท์ก็จะมีวัดหลวง วัดเก่าแก่เมืองแพร่ ที่ประดิษฐานพระเจ้าแสนหลวง พระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองแพร่ ไปกราบไหว้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พามาเที่ยววัดพงสุนันท์ ขอบคุณทุกการรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ